มีไอเดียว่าตัวละครหลักของเราเนี่ยจะเป็นดาหลาซึ่งเป็นนักจัดดอกไม้ ซึ่งมันจะทำให้แบบแตกต่างไปจาก สืบสวนสอบสวนเรื่องอื่นอื่นๆที่มีมา ก็นำไปเสนอ Netflix ครับ
ความต่างมันอยู่ตรงไหนกลิ่นทำไมต้องเลือกเอาเอากันนักจัดดอกไม้มา
เอ่อเพราะว่านักจัดดอกไม้เนี่ยจะมีไหวพริบหรือว่ามีปรัชญาในการทำงานที่ต่างไปจากอาชีพอื่นๆ
ธีม
แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นวิธีคิดหรือมุมมองที่เราสามารถมาปรับใช้กับการสืบคดีไขปริศนาในในแนวสืบสวนสอบสวนได้
ก็รับบทเป็นดาหลานะคะเอ่อเป็น florist เป็นนักจัดดอกไม้ที่แบบเก่งมากๆ ชื่อดังมากๆ แล้วดันได้มามาทำงานแต่งของโอมกับนาริสาค่ะ แล้วอันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้น เพราะว่าหลังจากนั้นก็จะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามไปเรื่อยๆนะคะ ตัวละครของดาหลาจะเป็นอะไรที่แบบ ลึกลับซับซ้อน แต่เชื่อว่าทุกคนจะต้องแบบอยากรู้ว่าทำไมเขาเป็นแบบนี้
ถ้าถ้าเป็น checklist ของความแบบเป็นผู้หญิงที่ perfect อะไรเงี้ยค่ะก็ก็คือเช็คครบทุกข้อประมาณหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นไปได้ แพทว่าแบบผู้หญิงในอุดมคติของผู้หญิงหลายๆคนก็อยากจะ checklist แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ยากมากเลยนะครับผมต้องไปนั่งดูคลิปแบบ การแถลงข่าวการปราศรัยอะไรเงี้ยไปดู TED Talk ไปดูการแบบ convince คน การโน้มน้าวใจคนอะไรเงี้ยการวางมือ การวางสายตา movement อะไรเงี้ยอืมทุกอย่างเลย
ครับผมเอ่อผมรับบทเป็นคริสนะครับผมเอ่อในเรื่องก็จะเป็นศิลปิน ครับผมก็เอ่อเป็นหลานชายคนโตของเอ่อบ้านตั้งสินทรัพย์ก็จะได้รับอิทธิพลแล้วก็ได้รับเอ่อสิทธิพิเศษ ในครอบครัวของคนจีนเนาะ
ตัวซุงงาตัวซุง
อ่า ใช่ด้วยความที่ว่าเป็นทั้งหลานชายคนโตแล้วก็เอ่อดันมีการงานที่ดีอีกก็เลยเอ่อจะมีเรื่องที่ทำให้ขัดแย้งกันในครอบครัวบ้าง
ผมเป็นอ่าผู้ช่วยพี่ญาญ่าครับ ในเรื่องจะคอยแบบสืบสืบสวนอะไรเงี้ยเออแบบไปด้วยกันอ้าวผม มันฉีกไปหน่อยไงไม่เอาไม่เอาไม่เล่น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 เมื่อกี้ไม่ซื้อครับเมื่อกี้ไม่ซื้อครับ แล้วก็ ผม character อาจจะเป็นแบบ ตัวหนึ่งที่ทำให้คนอื่นยิ้มได้นิดนึงครับ ใช่แบบพักเบรกความเครียดครับ